สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับอ่ะมาอยู่กับ VOG-su วันนี้มาลงแรงเล่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงแรงกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่แรงอะไรเลยเนื่องจากว่าตอนนี้ผมอยู่แรง Legend เก้าร้อยเจ็ดสิบหกแต้มนะเดี๋ยวจะไปลงแรงบ้าง อ่าภารกิจนะครับผมอืมภารกิจ ภารกิจอ่าหกสิบเกมนี่ยังไม่ได้ทำเลยนะ ก็มาทำซะหน่อยไหม มาลงแรงสักหนึ่งตาสองตาสามตาไป วันนี้ซะหน่อยไป ว่าเป็นยังไงมั่งไปเดี๋ยวเจอกันในห้องแล้ว สนามรายว่ามา สนามไฮเวย์วันเดี๋ยวเปลี่ยนรถแป๊บ เสลียงด้วย เสลียงไม่ต้อง โอเค ใช้เป็นรถ F Star แล้วกัน เจอฝ่ายตรงข้างหรอ หืม ไม่ไหวเปล่า เอาเรื่องดีเจ มา อย่าเบียดกันสิ อ๋อเรียบร้อยเลย ชนเละเทะ ไม่เป็นไรแซงอยู่ อ่า โอ้ยยอ โอ้ย เรียบร้อย เอื้อ <laughs> ยังไปชนอะไรของสุดท้ายอีกอ่ะ <laughs> เขาชนนะเขาชน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ชนะไป อ่ะ เก้าร้อยแปดสิบสี่ครับผม เต็ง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  กี่ดาวห้าดาว โอ้ห้าดาวแน่เลย เอาสามดาว เปลี่ยนรถหน่อย รถ เอสตาสนามเมจิกมิวสิกซิตี้สามดาว จะไป อือหือ หน้าตาแต่ละคนไม่มีหน้าเลย ว้า เอาเรื่องเอาเรื่อง เราเป็นตัวถ่วงนะ ไป มั่วมาก โอ้โห มันวิ่งคนมั่ว ไม่เป็นไรชนะ โหดอยู่แล้ว แค่อย่าปล่อยให้เขานามไปก็พอ แต่ว่าเขานามแล้วดิ โค้งสุดท้ายโอ้ ปัดเถอะ ถ่วงแล้วอ่ะ <laughs> สุดยอด แห่งตัวถ่วง ไหนสนามอะไร ลงมาถึงตอนนี้ยังขึ้น อ่าแรงยังไม่ถึง หนึ่งพัน แต้มเลยอ่ะ อีกแค่ยี่สิบแต้มเอง ยังไม่ได้เลยโอ้สนาม safety สิบเอ็ด โอเคเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงซะหน่อย เอาไปเสือเขียวแล้วกัน safety สิบเอ็ดว้าว เจอสองคนเมื่อกี้นี่หว่าที่เคยเล่นด้วยกันอ่ะ เอาเรื่องแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นคนเวียดนามยังไม่เคยเจอ แต่ว่าโอ้โหเจอโปรครับ เฮ้ยยา สภาพ นานนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย เจอโปรครับอืม ใช่ไม่ใช่เรามาดูกัน โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วออกตัวก็ปิ้วแล้วดีมากที่ออกให้ สองคน หนึ่งคนออกละแต่ว่าหนึ่งหนึ่งคนทีมของเขายังไม่ออก อ้าย เละมาก โหเข้าเส้นชัยแล้ว <laughs> เขาเท่าไหร่เขาสิบสามแต้มอะ <laughs> มีคนออกให้อ่ะ <laughs> อ๋อแพ้ แพ้โปรเฉยเลย <laughs> หมั่นไส้ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ลงแรงยังมีโปรอีก อะไรกันแน่กันหนาเนี่ย รายงานซะเลย เออ เอาไป <laughs> รู้ก็รู้ว่าล่ะ <coughs> ถ้าเรากากาอยู่ ยังมาเจอโปรอีกไอ้ยา หนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดนะครับ เออ ทำได้ไงอ่ะ โหดจัด แป๊บนะ รอรายงานก่อน รายงานจบก่อน แต่ค่อยเจอในการตับ ค่อยไปเล่นตาต่อไป สุดยอดนะครับ เออ <laughs> หนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดป่า ดูสิ รอบนี้จะได้สนามอะไร เมื่อกี้เสือไปเจอโปรอีก อ่า สนามนี้เหรอ เปลี่ยนรถสปีดพาสหน่อยไป โอ้ ใครครับเนี่ย ชื่อคุ้นๆแฮะ <laughs> ชื่อคุ้นๆแฮะ ใครนะ ไปพร้อมหรือยังพร้อมก็สตาร์ทเครื่อง ขอโทษ โอ้ไม่เป็นไรเรามีคนแบกอยู่แล้วสบาย โอ้ย โอ้ <laughs> คนแบกของเราหายไปไหนแล้ววะ อ้าวคนแบกของเราอ้าวนึกว่าอยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบนดีกว่า <laughs> ลงไปไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว งงงงงง จู่ๆมันไปอยู่ข้างหน้าได้ยังไง เออมีกี้อยู่ข้างหลังไม่ใช่ อยู่อยู่จู่มาอยู่ข้างหน้าเฉยเลย อ้าว อืมไม่เป็นไรยังไงเราก็แพ้ครับเออพอเหอะวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะ <laughs> คงไม่ครึ่งหนึ่งพันแต้มมันนะโอเคนะฮะ